สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบพบกับแอมนะคะที่ช่องหมอเส็งนะคะ วันนี้นะคะแอมก็มีเป็นสมุนไพรดีๆนะคะ มาแนะนำนะคะให้ทุกท่านนะคะ วันนี้แอมมีเป็นกาแฟนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราตื่นมาตอนเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะนึกถึงกาแฟเนาะเวลา ที่เราตื่นเช้าหรือว่าที่เราต้องรีบไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มักจะดื่มกาแฟกันอยู่แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้แอมก็มีเป็นกาแฟสมุนไพรนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายค่ะ ตัวนี้นะคะก็บำรุงร่างกายลดอาการแห้งอาการ มึนนะคะ ตอนเช้าๆช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะเวลาดื่มเข้าไปนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านได้ลองทานกันนะคะ ตัวนี้ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สอบถามเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาที่ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สาม หก หก นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สาม หก หก ค่ะ ก็ทักมานะคะ ตัวนี้แอมก็ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากสมุนไพรกาแฟคุณหมอเส็งเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ